เหนื่อยกูเหนื่อยนะเนี่ยแล้วมึงก็อึดชิบหาย ได้มาไอ้สัตว์ว่าไงว่าตาม3 รอบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มึงมี missile กูก็มีเอาดิ ต้องใช้ให้หมดทุกปืนก่อน ทุบพื้นทุบพื้นนั่นแหละเอาไป2 ลูกเอาไปเลย missile แล้ว missile แล้ว เราจะรอจังหวะเฮ้ยนี่ไม่โดนไม่โดนเว้ย หลบให้หมดหลบให้หมด เฮ้ยแม่งพุ่งแม่งพุ่งมาดิมาดิระเบิดไป เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป เอาลูกปืนไปได้เลย กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดเตรียมตัวตายได้เลย เฮ้ยหลบหลบบนหลบล่างอุ้ยเชี่ยโดนจนได้ หลบแบบดิจิตอล มึงทำเป็นอยู่แค่นี้ไงวะฮะ ขอมุกอื่นบ้างได้ไหม มุกที่ KMN ก็ได้ <laughs> missile ป่ะ missile มาแล้ว missile incoming น่า Tiger Tiger นี่นะ แม่แม่งได้กับสกัดชัวร์เลย มีหลบมีหลบ หลบเสร็จต่อยพื้น กูรู้เลยรู้มุกมึงแล้ว โคตรเกลียดท่า missile เลยแม่งหลบยากไอ้ห่าเอ้ยเฮ้ย โว้เย่ นี่ไป พอไหวพอไหว พอสู้ไหวอยู่ อะไร missile แล้ว หลบยากหลบยาก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนิดเดียว ระเบิดไป กูกาดหมดแม็กเฮ้ยเฮียชิบหายแล้วแน่มีหลอกมีหลอก กูรู้นะกูรู้ เฮ้ย เฮ้ยแม่งรัวได้เยอะดีว่ะชอบชอบ ไงมึง เอาไป อุ้ยเฮียกระเด็นเลยอะไรวะ โว้ว อุ้ย missile ตาม missile ตามเฮีย กระสุนหมด ระเบิดไป โอ้ยปิวปิว missile เฮ้ย เฮ้ย missile โอ้ยท่านี้กะ ตัวหลบเฮ้ยโดดโดดเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วอีกนิดเดียว ซัด แม่งเหลือ3กูตายท่าเมื่อกี้ทุกทีเลย เฮ้ยแม่งยากว่ะไอ้เหี้ย missile missile เฮ้ยโอ้ย ไอ้ท่านี้อีกแล้วพ่อมึงเถิดเฮ้ย เชี่ยหลบยากมาก missile มา สะกิดนิดเดียวกูตายเลยเนี่ย ไอ้ท่านี้อีกแล้ว อย่าหันหลังให้มันเฮ้ยหลบ โอ้ย สูสีสูสี เฮ้ย ท่านี้แล้วท่านี้แล้วมองพื้นไว้ เฮ้ยชนะแล้วเย้ เฮ้ยกูรอดด้วยว่ะ เลือดเหลือ3กูสู้ได้โอ้ยเย้ ขอไอหัวถุงเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เย้ซาตานร่าง 2 shoot it until it dies ผมได้ Steam Achievement ด้วยว่ะโอ้ยโคตรลุ้นลุ้นสัตว์ ไว้แคทนะครับต้องสู้ต้องรอดรอดแล้วเนี่ยลงไปได้ไหมไม่ใช่ลงไปตายอ่ะ กูอุตส่าห์รอดมาขนาดนี้เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน ไอ้เหี้ยรอดด้วยเลือดเหลือ3 <laughs> หลบได้หมดเลยเป็นไงเป็นไง ผ่านยัง ผ่านด่านนะครับโอ้โหเหี้ย5 ดาวไอ้สัตว์กูรอดได้ยังไงว้าว Play a game of demon destruction เย้ อ่ะลุยต่อเลยน่าจะใกล้จบแล้วล่ะอีกนิดนึง